บาร์เซโลน่ายังห่างไกลข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ของเดมเบเล่นะ ต่อสัญญากันไหมซาลาห์ยันแล้วอยู่ Liverpool ต่อไหมในช่วงสั้นหน้า อลอนโซเปิดใจถึงมาดริดและก็ Liverpool ก่อนที่จะระเบิดศึกนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงวันเสาร์นี้ มินามิโนะรอจบนัดชิงศึก UCL ถึงตัดสินอนาคตอันใกล้นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางบาร์เซโลนาหารือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของอุสมานเดเมเล่ปีกชาวฝรั่งเศสไปครั้งล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเหมือนเดิมนะสื่อมาก้าสื่อของสเปนรายงานข่าวมาว่ามาเชล อาเมเรนี CEO ของบาร์เซโลนาและก็จอห์นดี้ครันช์ที่ปรึกษาทางด้านการกีฬาของสโมสรมีการประชุมกับตัวแทนของเดมเบเล่เรื่องสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้อยู่ดีโดยการรายงานข่าวระบุเลยว่ายังมีความแตกต่างในเรื่องของตัวเลขค่าเหนื่อยนะเพราะสถานการณ์ทางการเงินนั้นอ่อนแอของบาร์เซโลนาขณะที่ทางเดมเบเล่เองก็ได้รับข้อเสนอที่ดีกว่ามากจากสโมสรอื่นๆอาทิเช่นปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางบาเยิร์นมิวนิกโดยก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าเดมเบเล่ปรารถนาที่จะย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อจะร่วมงานกับทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่ที่นั่นและก็แทนที่อังเคิลดิมาเรียที่เพิ่งหมดสัญญาย้ายออกจากทีมด้วยในครั้งนี้ Mohamed Salah กองหน้าทีม Liverpool เปิดปากชัดเจนแล้วว่าจะรับใช้หงแดงต่อไปในช่วงสั้นหน้าเนื่องจากยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกปีโดยอนาคตของซาลาห์ได้รับการจับตามองมาโดยตลอดเนื่องจากเขานั้นเหลือสัญญากับถิ่นแอนฟิลด์จนจบซีซั่นหน้าและยังตกลงต่อสัญญากันไม่ได้ในเวลานี้กระทั่งล่าสุดในการแถลงข่าวก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกกับทาง Real Madrid ในวันเสาร์นี้ซาลาห์นั้นได้การันตีให้สาวกเรดแมชชีนได้อุ่นใจนะว่าจะรับใช้ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ในช่วงซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนแต่ไม่ยอมตอบว่าจะขยายสัญญาหรือไม่ ผมไม่ต้องการจะพูดถึงเรื่องนี้ซาลาห์ตอบสื่อเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมหลังถูกสอบถามเรื่องสัญญาผมอยากจะเห็นเทนโดชูโทรฟี่และผมหวังว่าจากนั้นเขาจะยื่นให้ผมซึ่งแน่นอนว่าผมจะอยู่ต่อในช่วงสั้นหน้านะผมมีความมุ่งมั่นมาโดยตลอดหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งก่อนและเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนนั้นมีแรงกระตุ้นซาลาห์ได้เอ่ยถึงความปราชัยต่อทางราชาชุดขาวในนัดชิงถ้วยหูใบใหญ่ปี 2018 และการพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในนัดปิดซีซั่นในครั้งนี้ เราจะต่อสู้เพื่อสิ่งสิ่งนี้และทุกคนก็ตื่นเต้นโดยต่อเรื่องสัญญาของดาวเตะแอฟริกันเจเกนคอปกุนซือทีม Liverpool เองซึ่งจะต่อสัญญากับสโมสรไปเมื่อไม่นานมานี้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไปก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมีนาคมนี้ว่าขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองนะว่าจะยินดีขยายสัญญาหรือไม่ขณะที่อดีตขุนพลทีม chelsea เคยเปิดปากตอบโต้ข้อมูลของสื่อแล้วว่าไม่ได้เรียกค่าแรงก้อนโตอย่างที่ตกเป็นข่าวนะพร้อมทางยืนยันนะว่าอนาคตของเขาอยู่ในมือของสโมสร ทางนี้กองหน้าวัย 29 ปีรายนี้ย้ายมาจากทางโรม่าเมื่อปี 2017 และก็มีผลงานสอยตะข่ายให้กับทางเรดแมชชีนได้ถึง 156 ประตูจากทั้งหมด 253 นัด ชาบี อารอนโซตำนานแข้งชาวสเปนให้สัมภาษณ์ชื่นชมทีมเก่าของตนอย่างทาง Real Madrid และก็ Liverpool ว่ามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งราวกับทางสัตว์ประหลาดทั้งคู่ก่อนจะดวลกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศช่วงสัปดาห์นี้ โดยตอนได้ยินทางเจเก้นคล็อปให้สัมภาษณ์นะว่าสภาพจิตใจของนักเตะ Liverpool ชุดปัจจุบันแข็งแกร่งราวกับสัตว์ประหลาดเพราะต่อให้เจออุปสรรคหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็กัดฟันต่อสู้จนคว้าชัยชนะมันได้ทั้งหมด ผมรู้สึกดีว่าสิ่งที่พวกเขาทำกันมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากมายแค่ไหนใครช่วยบอกผมทีสิว่าการเข้าชิงบอลถ้วย3รายการแถมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจนถึงนัดสุดท้ายมันแค่เรื่องจิ๊บๆแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ Liverpool เนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมาเจ๋งแค่ปีนี้ปีเดียวเท่านั้นแต่พวกเขาสร้างมาตรฐานเอาไว้สูงลิบลิ่วได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อ 3-4 ปีก่อนอยู่แล้วนี่แหละครับคือรากฐานของจิตใจที่แข็งแกร่งราวกับสัตว์ประหลาดโดยเกมนัดชิงฟุตบอลรายการใหญ่ที่สุดอย่างทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือเวทีที่พวกคุณจะต้องเค้นเอาศักยภาพระดับนั้นออกมาให้ได้อีกครั้งซึ่งหลายๆครั้งมันก็ตัดสินผลแพ้ชนะด้วยกันในจุดนี้อย่างแน่นอนอย่าลืมนะว่าทาง Real Madrid นั้นก็คือสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งตัวที่โหดพอๆกับพวกคุณคงจะไม่ต้องบอกแล้วสินะว่าเกมนี้มันจะมันขนาดไหนเอาเป็นว่ามารอสนุกด้วยกันกันดีกว่านะแล้วเจอกันทุกคน ทาคุมิ มินามิโนะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นของทาง Liverpool จะตัดสินอนาคตของตนเองหลังเกมจบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์นี้ โดยมินามิโนะกลายเป็นตัวสำรองอดทนของทาง Liverpool นะฮะเมื่อลงเล่นไปทั้งหมด 24 เกมรวมทุกรายการในรายการนี้แต่เป็นการลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและเป็นการลงตัวจริงรวมถึงทุกรายการเพียงแค่ 9 เกมแต่ก็ยังยิงได้ถึง 10 ประตูเป็นการยิงในพรีเมียร์ลีก 3 ประตู FA คัพ 3 ประตูและก็คาราบาวคัพ 4 ประตูในครั้งนี้ โดยผมมีเกมกับทีมชาติญี่ปุ่นด้วยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และจะไม่มีเวลาได้หยุดพักผ่อนเลยแต่ผมนั้นจะคิดถึงเรื่องอนาคตของผมหลังจบเกมรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกโดยก่อนอื่นเลยนะผมเนี่ยกำลังจดจ่อกับเกมนี้มินามิโนะได้ให้สัมภาษณ์นะฮะสำหรับทางมินามิโนะเนี่ยย้ายจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กมาอยู่กับทาง Liverpool เมื่อเดือนมกราคมปี 2020 ได้รับบทบาทเป็นตัวเลือกแนวรุกรองจากทาง Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่ ติโก้โชตาและก็โรเบโตฟิมิโน คาร์โล อันเชลอตติผู้จัดการทีม Real Madrid ให้สัมภาษณ์ตอบกลับหลังจากได้ยิน Mohamed Salah ซูเปอร์สตาร์จากทาง Liverpool ประกาศว่าอยากจะแก้แค้นที่ทัพหงแดงนั้นเคยพ่ายต่อทางราชชุดขาวไปเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้เป็นทางดาวเตะชาวอียิปต์ที่ประกาศชัดเจนนะว่าเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันเสาร์ที่สนามปาร์คเดอะแพงประเทศฝรั่งเศสคือสังเวียนที่ตนนั้นจะใช้ล้างแค้น Real Madrid ผมตื่นเต้นกับเกมนัดชิง UCL ปีนี้เป็นอย่างมาก เพราะเคยพูดไปแล้วนะว่าอยากจะเจอกับทาง Real Madrid ที่สุดเนื่องจากพวกเรานั้นเคยแพ้พวกเขาแบบเจ็บปวดเมื่อปี 2018 ฉะนั้นมันคือช่วงเวลาแห่งการล้างแค้นซาลาห์คนนี้ก็ได้กล่าวโดยไม่ต้องบอกเลยก็รู้ว่าเกมนี้จะยากมากมายแค่ไหน มาดริดนี่เอาชนะคู่แข่งโหดๆมาหลายทีมมากกว่าจะทะลุถึงรอบชิง ฉะนั้น Liverpool ห้ามทำพลาดหรือเผลอเลยแม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ทางพี่แจ้อันเชลตินะฮะได้ยินยอดแข้งจากทางฝั่งหงแดงประกาศก้าวอย่างนี้แล้ว เขาก็ตอบกลับแบบเท่ๆตามสไตล์กุนซือรุ่นใหญ่นะว่า ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเกมนัดนี้มันเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีเลยสำหรับผมและก็ลูกทีมแน่นอนคำพูดของซาร่าเองก็ด้วยแต่ผมอยากจะบอกเขานะว่าหนึ่งในมาดริดเนี่ยก็เคยแพ้ Liverpool ในเกมนัดชิง UCL ที่ปารีสในปี 1981 มาแล้วฉะนั้นมันคือการล้างแค้นของพวกเราเช่นเดียวกันอันเช่ได้กล่าวกับทางมาราก้านะฮะ เจมี่คาร์เกอร์ตำนานกองหลังทีม Liverpool ยืนยันฟันธงนะว่าโรเบโต ฟิร์มิโนกองหน้าชาวบราซิลจะไม่ย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามที่กูรูหลายๆท่านทำนายเอาไว้และอยู่ต่อจนหมดสัญญาฉบับปัจจุบันในปี 2023 กันเลยทีเดียวส่วนตัวแล้วผมเชื่อมาว่าโรเบโต ฟิร์มิโนจะไม่ย้ายออกจากทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามที่กูรูหลายท่านวิเคราะห์เอาไว้หรอกนะ เขาจะอยู่เล่นกับเราต่อไปจนหมดสัญญาในตอนปี 2023 ซึ่งนั่นคือเวลาที่พวกเราต้องบอกลากันอย่างเหมาะสมและก็อบอุ่นด้วยความที่เฟอร์มิโนเองก็มีความสุขกับบทบาทของตนเองในทีมชุดนี้แถม Liverpool เองก็คงจะไม่ได้เงินมากมายนักหากรีบขายเขาทิ้งไปเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ากลัวนักเตะจะเรียกร้องโอกาสในการลงสนามมากกว่านี้เพราะยังไงซะซีซั่นหน้าเขาจะยังเป็นไม้เด็ดของเราอยู่ดีนั่นแหละครับฟิร์มิโนเป็นนักเตะที่สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้อย่างจริงจังทั้งในและก็นอกสนามแต่ด้วยสถานการณ์ล่าสุดด้วยอายุอานามที่มากขึ้นแน่นอนว่าค่าตัวย่อมจะลดลงไปเยอะผมไม่ได้หมายความว่าเขาหมดคุณค่าแต่มันแค่ไม่คุ้มหากสโมสรคิดจะขายนักเตะแบบนี้เพียงเพราะอยากจะได้เงินต่อให้ความเห็นของผมมันขัดแย้งกับคนทั้งโลกก็ตามทีก็จะขอยืนยันนะว่าฟิร์มิโนคือคนที่ได้อยู่ต่อเหมือนกับทางซาดิโอมาเน่ส่วนกรณีของซาร่าผมทำได้แค่หวังให้เขานั้นอยู่ต่อเช่นเดียวกันโดยอนาคตของซาร่านั้นทางด้านคาร์เกอร์ก็ได้พูดเอาไว้แบบค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าหากคิดจะหาเงินเยอะเหมือนนักเตะดาวดังคนอื่นๆการเลือกย้ายไปเล่นทีมอื่นเรื่อยๆในช่วงบั้นปลายอาชีพนั้นก็ถือว่าไม่ผิดอะไรแต่ Liverpool คือทีมที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตาชาวอียิปต์รายนี้จริงๆในเวลานี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆคนครับ